ที่นี่ มหาวิทยาลัย Mahidol วิทยาเขตศาลายา แคมปัสที่ต้อนรับนักศึกษาใหม่ราว ห้าพัน คนทุกปี นักศึกษาบางส่วนเข้ามาที่นี่เพื่อเรียนวิชาปีหนึ่ง ก่อนที่จะมุ่งสู่วิทยาเขตอื่นๆ ตามสาขาวิชา บางส่วนก็ใช้เวลาที่นี่ตั้งแต่ปีหนึ่งจนจบการศึกษา วันเวลาที่ Mahidol ศาลายา จึงเรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญของชีวิตนักศึกษา Mahidol ทุกคน
ถ้าจะพูดถึงชีวิตใน Mahidol ศาลายา คงบอกได้ว่าเป็นแคมปัสที่มีสิ่งแวดล้อม พร้อมให้เราหาความรู้ได้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เรียนรู้จากอาจารย์เก่งๆ หลายๆท่านเป็นนักวิจัยระดับโลก เรียนรู้จากการทดลอง เรียนรู้จากการทำงานกับเพื่อนๆ เรียนรู้ด้วยตัวเอง ถ้าวันไหนไม่ได้เข้าฟังบรรยาย หรืออยากฟังซ้ำ ก็เรียนจากวิดีโอการสอนย้อนหลังได้ Mahidol ศาลายา เป็นแคมปัสที่มีพื้นที่สีเขียวมากถึง แปดร้อย ไร่ มีบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำ มีสวนสมุนไพรขนาดใหญ่ พร้อมให้นักศึกษาได้เรียนรู้จากธรรมชาติ ซึ่งพวกเราชอบมาก เพราะธรรมชาติไม่ตัดคะแนนเราเวลาแอบงีบหลับค่ะ
สำหรับผมชีวิตที่ Mahidol ศาลายาไม่มีการหยุดนิ่งครับ ที่นี่มีชมรม มีกิจกรรมให้เลือกทำเยอะ ทั้งกิจกรรมเชียร์ ศิลปะ ดนตรี กีฬา และกิจกรรมอาสาสมัคร และมีโอกาสที่เราจะได้สนิทกับเพื่อนๆ จากทุกคณะ ที่เขาว่าที่นี่เรียนหนัก มันก็หนักจริงๆแหละครับ แต่สนุกมาก บางทีก็กดดัน แต่เราก็ต้องเอาชนะมันให้ได้ เพราะทุกการแข่งขันมีรางวัลรอเราอยู่เสมอ
Mahidol ศาลายาเหรอครับ คงเหมือนกับบทเพลงที่มีท่วงทำนองหลากหลาย เริ่มด้วย intro แบบชิลๆ ค่อยๆ บิวอารมณ์ขึ้นทีละนิด แล้วก็พีคจนเราตั้งตัวแทบไม่ทัน บางช่วงก็เหงาๆหน่อย แต่ก็ไม่นานหรอกครับ มีช่วงเวลาที่เราได้แจมกับเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้มาแจมกับเพื่อนเก่าด้วย
หลังจากเรียนเสร็จ ก็ถึงเวลาต้องเติมพลังกันสักนิด
แล้วเราก็ไม่ลืมเติมประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตด้วย
ทุกวันในศาลายา คือวันเวลาที่หาที่อื่นไม่ได้ และจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราตลอดไปครับ
Mahidol ศาลายา มุ่งสนับสนุนความเป็นเลิศทางวิชาการ และชีวิตที่สร้างสรรค์ เพื่อสร้างบัณฑิตที่สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ของเรา เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษยชาติ ดังปณิธานของมหาวิทยาลัย